เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ยโอ้
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
ระวังหน่อยระวังหน่อยอุ้ยโอ้ถ้ากล้าล่วงจะเป็นไงนะมันชันนะตรงเนี้ยนะระวังหน่อยแล้วก็
มันยังไม่หยุด
ฮะอุ้ยยังไม่หยุดเลย
หยุดหยุดแล้วเนี่ยโอ้ย FC นะครับ ดีนะครับ โอ้โหเราไม่
ตรงเนี้ยมัน มันเป็น มันเป็นกรวดด้วยแล้วมัน
โอ้โห
ลื่น
ดีนะมันถลายลงไป
แล้วชื้นด้วย
บุรีบ้านฉัน คงรู้จักกันดีใช่ไหม
สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ที่หนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะพา FC นะครับ ไปชมความสวยงามของป่านะครับ เดี๋ยวให้แขกรับเชิญวันนี้พาไปไปดูความสวยงามแถวนี้กันครับอ่ะเชิญเชิญอาก้าครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับอ่ะเดี๋ยวถามก่อนว่าตรงเนี้ยที่เราอยู่เนี่ยคือที่ไหนคืออะไร
ตรงนี้คือหุบตาแอ้นะครับ
แต่แอ
ยุบพริกตำบลบ่อนอกอำเภอเมือง
นะ
จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ FC ครับ
อ่ะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะไปตรงไหนกันวันนี้
ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปในหุบนะครับ หุบตาแอ้เนี่ยครับ
อ่า
หุบตาแอ้นะครับ แล้วก็ขึ้นไปสันนั้นนะครับ
อ่า
FC ครับ
อ่า
ดูครับ
และและข่าวว่าข้างบนนี่จะเห็นวิวทิวทัศน์สวยมาก
ใช่ครับ เห็นยันประจวบเลย แต่ถ้าสายตาดีๆอะเห็นยันเชียงใหม่
อ่ะ ไป
FC
สไตล์ยาว ไปอ่ะพอก่อน
ไปไปกันครับ
ถึงแล้ว
นี่ทางลง มาเลยครับมาเลยนะครับ ที่ผมเข้ามาตรงนี้แล้วว่า อากาศเย็นมากเหมือนจะล่มนะครับ แล้วก็
อืมเฮ้ยอากาศเย็นจริงเว้ย
ตรงนี้เขาเรียกว่าหุบตะแอนะครับ
เฮ้ย ข้างนอกโคตรร้อนเลยมาข้างใน
เนี่ย แสดงว่าฝนมันตกไปนะครับไอ้สีครับพื้นยังเปียกอยู่นะครับ
เออ บรรยากาศผิดไปเลยนะเมื่อกี้อยู่ข้างนอกอะ
ใช่
ร้อนอบอ้าว
แล้วเนี่ย
พอมาข้างในเย็นเฉยเลย แค่นิดเดียวก้าวเข้ามาก็เย็นเลย
ถ้ามันชื้นๆแล้วเห็ดมันจะขึ้นดีครับ
โอ้ยไปทางลงมา
FC วันนี้เรามาก่อนเลย
ระวังสไลด์นะ
ไปอะไรเลยครับ
สไลด์ร่วงลงไปไง
โอ้โหผมไม่ได้มานานแล้วครับ FC ครับที่เนี่ย
ทางก็ชื้นนิดนึงนะครับ เหมือนฝนเพิ่งหยุดไป
อุ้ย ลึกเข้าไป
นะฮะโอ้ยปลาสวยปลาสวย
นะครับ อันนี้น้ำมัน
อันนี้ทางน้ำไหลแน่นอนเลย
อ่าครับมันจะไปทางนู้น
ใช่ไหม
ครับ
ถ้าน้ำปลามามาทางนี้
น้ำปลาไม่มาแล้วครับ ไม่มี มันจะมีเฉพาะร่องด้วยของมัน
อืม
นะครับ แล้วเมื่อสองสามปีแล้วผมก็มาเที่ยวนี่แล้วครับ
โอ้ตัวนี้สวยวะ
อันนี้ผมทำเองโอเคครับ
โอ้นี่มีช่องน้ำอ่ะ
อันนี้คือฝ่ายกั้นน้ำที่ผมทำเมื่อสามปีที่แล้วนะครับ
โอ้ย อะไรนะที่ว่าบอกว่าอ่างเจอจากุซี่อยู่ในป่ามันอยู่ได้ไงอะใครใครเอามานอนในป่าจากุซี่
อ๋ออยู่ทางนู้นครับ ทางนู้นครับ คือเนี่ย ถ้ามันชุ่มชื้นนะครับ เห็ดมันก็จะขึ้นผมก็เลยทำไว้นะครับ FC
โอ้ยนี่
เนี่ยเจอเห็ดมากมายเลยนะครับ ปี
โอ้ยมาตัวนี้โคตรสวยเลย
สองปีแล้ว
นี่
ครับ
สวยมากตรงข้างหน้านี่
อะไรอ่ะ อ๋อ
เออ ธรรมชาตินะครับ เออเหมาะว่ะไม้มันล้มมาแล้วก็มันเหมือนทรงตัวมันขึ้นมา เอายอดออกทางนี้
ครับไอ้ตรงนี้ก็เหมือนน้ำตกนะครับ นะ อันนี้ผมก็ทำไว้เอง
อืมถ้าเป็นถ้าเป็นน้ำทางน้ำนี่สวยมาก
ใช่ผมทำไว้เองครับ
นะครับรูอะไรวะเนี่ย
ไหน
รูอะไรไม่รู้
อ๋อ น้ำมัน คือเวลาน้ำลงมันจะเซาะเซาะเข้าไป
แล้วเข้าไปนี่มันจะเจอช้างเจออะไรไหมเนี่ย
โอ้ย
หมอปลาเริ่ม
ไม่มีครับช้าง
เหรอโอ้โหแม่งสวยว่ะ
นะ มีแต่มีแต่ก็อืม
อาจจะเจอกระทิงได้
สวยนะครับเย็นด้วยลมพัดอะ
นี่มีมอสกำลังชื้นเลยมอสเพิ่งเกาะเต็มเลย
มอสมอสหรือว่าเต่าด้วยดีนะ
มอสเต่าแน่จริงไม่มาหรอกถึงได้ชื่อสมชายตลอดอะไปต่อ
บันไล บันไลไส้ นะครับ
แล้วอาการในขุดตรงนี้ขุดเพื่อทำอะไรเนี่ย
เนี่ยมัน ก็ก็กั้นน้ำนะครับ
มาทำทาง
FC ครับ คือเราจะกั้นน้ำไว้
อ๋อแต่ เพื่อเป็นการเกษตร
ใช่ไม่ใช่ครับ คือจะให้น้ำเนี่ยมันชุ่มชื้นตลอดเวลาเห็ดมันก็จะขึ้น
อ่า
แล้วพวก ไอ้นกหนูอะไรพวกเนี้ยมันมันจะมากินที่น้ำนะครับ
อ่าเดิมทีคือเป็นทางน้ำปลาไหลมาทางนี้
อืม ใช่มันก็ไหลลงมาเองอะ
แล้วก็มาทำแล้วมาหา
แต่ถ้าเรากั้นไว้มัน
แล้วมาทำกั้นทดน้ำเพื่อไว้
ให้สัตว์
ให้ให้สัตว์ด้วยแล้วก็มีเพื่อมีความชื้นให้
ครับ เห็ดพวกอะไรพวกเนี้ยจริง
เห็ด ให้ อ่าได้
พอ ทีแรกผมไม่รู้หรอก
อ่า
แต่พอทำไปแล้วเห็ดขึ้นจริง
อะ
นะครับ FC
ไปไปต่อ
ไปอีกไม่กี่วันแล้วเห็ดจะขึ้นเนี่ยมันฝนตก
เนี่ยมอสขึ้นเต็มเลยเนี่ย ความชื้นเริ่มมา ดู
เนี่ยมันชุ่มชื้นแสดงว่าฝนตกอยู่
อืมโอ้ยดูแล้วผ่าลูกนี้ อือหินลูกนี้เหมาะ สวยไปต่อ
อันนี้ผมก็ทำไว้เพื่อกั้นน้ำนะครับ FC
โอ้ ไอที่บอกมาว่าจะมาชวนมาถ่ายหนังในนี้ก็เหมาะเลยนะ
ก็ดีอะ
เออสวยสวยสวยจริง สวยจริง
นี่ต้องเอาเสาน่ารักน่ารักนะ
เอา
เนี่ยคือเราถ้าหน้าฝนเนี่ยน้ำมันจะมาอยู่นี้ก่อน
อ่าอ่า
นะครับ ตอนแรกมันไม่มีแล้วครับ ตอนที่ผมไม่รู้ผมทำไว้
เออเนี่ยเหมือนทางน้ำตกเลย
ใช่ผมทำไว้เอง
อะเดี๋ยวก่อนก็เป็นทางโพงเหมือนเป็นทางลมด้วยอะ
เฮ้ยใครมาทำอะไรอาบน้ำตรงนี้กันนะหมอ
โอ้โห มีน้ำขังหมดเลย
นะครับ มันก็เป็นหินหินบ้างอะไรบ้างนะครับ คือร่องน้ำไหลเนี่ยมันจะลึกลงทุกปีทุกปีแล้วครับ
เฮ้ยต้นอะไรเนี่ยเหมือน
อะไร
เนี่ย
ไม้ฝางครับต้นฝาง
เหรอ อืม
เดี๋ยวผมจะพาให้ดูที่เขามาทำด้าม
เหมือนต้นสะเดาเลย ไอ้เหมือนต้นไอ้นั่นไอ้ FC นะครับ โอ้โห เข้ามานี่อากาศดีมากเลยนะครับ แล้วก็ได้มาพักผ่อนหย่อนใจนะ เนี่ย ดูทางนี้ครับ อากาศแล้วทำไมเขาเรียก ตอนนี้เขาเรียกหุบตาแอ้อะ
ก็ก็เจ้าของนะครับ คือคือทางเจ้าของที่เนี่ยเขาชื่อตาแอ้นะครับ
อ๋อเขาชื่อตาแอ้
เขามาจับจองไว้เมื่อสักห้าสิบหกสิบปีที่แล้วนะครับ FC ครับตอนนี้มรดกก็ตกถึงรุ่นลูกนะครับ
อ๋อ ฮะ
ก็นี่แหละครับ
ตอนนี้เจอทางแยกแล้วเอาทางไหนดี
อ่า เราจะไปซ้ายหรือไปขวาถ้าไปทางนี้ก็เป็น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 
เอาที่ว่าเราจะไปขึ้นเขาดูชมวิวอะ
อุ้ย
ทางไหน
อะตามมาทางนี้ครับ
อ่าได้ทุกทางนะนะครับ
ได้ที่ทางตะวันอ้อมมาแต่ว่า
ตอนนี้ไม่เป็นไรดูความสวยงามไปเรื่อยๆ
แล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวก็มี
ก็ยังไม่เจอสัตว์ ยังไม่เจอสัตว์อะไรนะครับอย่างเช่น
อะไรนี่ต้นมะค่า
โอ้โห ตัวนี้สวยมาก FC ครับ
มะค่าโพงครับ
นี่
อืมเพราะว่ามันเป็นโพง
โอ้โหเหมาะ เนี่ย เห็นไหม
ให้ดูลายน้ำสิ
เมื่อมันเมื่อต้นเนี้ยตายไปครึ่งหนึ่งแล้วเป็นครึ่งหนึ่งนะ
ดูดูลายน้ำดิดูลายน้ำเห็นลายน้ำไหมนี่คือลายน้ำมัน
เออ ไหลออกมานี่นะ
เออที่เป็นลายน้ำคือฝนตกทุกวันทุกวัน
เฮ้ยมีรูอะไรด้วยอะตัวอะไรขุดเข้าไปเพิ่งสดๆเลย
เอา
นะอาจจะหารากอะไรกิน
ไม่รู้อะ
อะเดี๋ยวเราค่อยมาลงมาถ่ายรูปสวยๆหามุมนะครับ ตามมาเลย
เฮ้ยเฮ้ย
นักหน้าดู โอ้ผ่าลูกนี้สวยเว้ย
แต่บอกว่ามันผิดหวังเลย
อืม เนี่ยเจอไม้อีกแล้วเนี่ยไม้
ไหน
เนี่ย ไม้ตายเนี่ย
อ๋ออันนี้
ที่เขาไปทำรั้วไม้แก่นอะไรเงี้ยไหมใช่ไหม
คือ ใช่ใช่คือเอาไปทำกระทู้นั่นแหละ
นั่นน่ะเต็มเลย
ใกล้เคียงแต่มันเป็นมะค่า
อุ้ยนี่ FC
อุ้ยโอ้โหโอ้ย
ตกใจ
ตกใจอ่ะ
นี่
อันนี้คือ
ของจริงมาเจอแล้ว แต่ไม่มีดอก
อะไรอ่ะ
นะ
เสือ
กลัวไม้ป่า
อันคืออะไร
แต่มัน
ต้นอะไร
ชื่อไม่รู้จักชื่อพึ่งเอื้องพึ่งมาเหรอ
ไอ้เหี้ยเสืออะไรนะดอกสีเหลืองครับ
เอื้องพึ่งมานี่ เราเจอกล้วยไม้ป่านะฮะจากป่าติดอยู่ต้นไม่แน่ใจต้นคอยหรือเปล่า
เอ๊ะมันชื่ออะไรนะ
แต่เหมาะมากเลย
ดอกมันจะสีเหลือง
อ่า ได้ชมธรรมชาตินี่มันสดชื่นจริง ๆ อันนี้ก็โอ้ไม้นี่สวยเนี่ย
นะครับ
นะไปทำเอ่อเขาเรียกว่าไอ้วางกระถางหม้อ
โอ๊ย
โอ้มีไม้แปลกๆเยอะนะในในป่าเนี่ยนะ
อ่ะเป็นไง
อ่ะ ไปเรื่อยๆอุดมสมบูรณ์มาก แล้วมาช่วงหน้านี้ป่าโอ้นี่นี่นี่โอ้ย
อะไรอ่ะ
กิ้งกือ
โอ้
กิ้งไอ้ไปดูก่อนดูก่อนมาบรรยายก่อนโอ้กิ้งกือปลาตัวเบ้เห้งเลย
โอ้ อะ นะครับ นี่คือกิ้งกือนะครับ
ตัวใหญ่มาก
FC ครับ ถ้ามีกิ้งกือเนี่ยแสดงว่าแถวๆเนี้ยมันจะมีเห็ดนะครับ FC ครับสังเกตจากกิ้งกือครับ
นะ อ่าเรื่องจริง
เพราะว่ามันจะมากินเห็ดนะครับ
อืม
แต่ถ้าเรามาไม่เจอแสดงว่ามาไม่ทันกิ้งกือ
โอ้ยต้นนี้ต้นนี้โอ้ยต้นนี้สวยมากนะ
เป็นไงครับ
มันบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของป่านะพวกเนี่ย
อ่ะ
พวกมอสพวกเฟิร์นน่ะ เราไม่รู้ว่าต้นนี้คือต้นอะไรแต่ตระกูลคล้ายๆกันโอ้นี่ FC ครับ รากโอ้โห นี่ต้นอะไรไม่รู้แต่รากสวยงามมาก
อันนี้ก็มะค่านะครับ
นี่ดูดิ
ครับ
ต้นไม้สวยงามมากเลย
อ่ะมะค่า
คือต้นไม้นะที่ขึ้นตามอ่าทางน้ำหรืออะไรพอเวลาน้ำมันเซาะใช่ไหมมันจะเห็นรากลอยออกมาเนี่ยมันสวย มันทำฝ่ายไว้ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ทำทางครับ
เนี่ย
FC ครับถึงผมจะไม่ค่อยดีแต่ผมก็ อืมทำเพื่อสังคมนะครับ
นี่มันมันขึ้นเขาทางนี้เหรอ
ฮะ
ขึ้นเขาทางนี้เหรอ
ใช่ไง ขึ้นได้ไง
ยังนี่มันยังนี่นี่ที่เราเดินนี่มันขึ้นเขาทางเรียบยังทางเรียบอยู่เลยหรือเดี๋ยวมันจะเลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยเจอตอไม้แล้ว
ก็มันจะขึ้นไปเรื่อยมันมันมัน ก็มันจะตรงนี้มันเป็นร่องมันแล้วมันหินมันมีมันก็สวยไง
นี่ตอไม้คือมันมาตามมาตามทางไงนะ
อันนี้คือมอคค่า
เออไหลมาตามทางนี่เป็นโพรงสวยเลยนะ
ฝ่ายหนึ่ง
อันนี้ทำไว้ อันนี้คืออันเก่าฝ่ายเก่า
ใช่ ดีไหม เพราะว่าหน้าฝนแล้วอะ.
ก็ดี